ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินพริก chili berry ครับหรือว่าพริกขี้หนูหวาน นี่นะครับ มันจะเป็นต้นแบบนี้เลย ลักษณะต้นพริกมันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะหวานไม่เผ็ด มาเริ่มกันเลยครับ เม็ดแรกครับ มันมีความเป็นรสชาติพริกอะครับทุกคน แต่ว่ามันไม่เผ็ดนะ ต่อไปเม็ดที่สองนะทุกคน นี่เลย อะไร อ๋อ นี่นะทุกคน ครับทุกคน เอาไปเม็ดที่สาม ไม่เผ็ดครับ แต่ผมมีเมล็ดมาขาย เพียงซองละ 100 บาท เท่านั้นครับ ใครสนใจทักมาในเพจนี้ได้เลย ขอบคุณครับ